ก็สวัสดีนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ New Street Band เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะพามาขับ Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า i L D L E D นะครับ วันนี้เราจะขับแบบว่า รถเดิมๆอย่างเงี้ยมันจะวิ่งได้อะไรเดิมทุกอย่างเลยนะดู ล้อยังเดิมอ่ะ ล้อเดิมสเตอร์ก็เดิมสเตอร์ไม่เปลี่ยนเลยเนี่ย ดูดิ เนี่ยเราจะพาไปลองขับกัน ถ้างั้นเราไปกันเลยดีกว่าไป ไปเลยนะน่ะ ไป เดี๋ยวรอรถก่อนนะ รถมันค่อนข้างเยอะนะทุกคน ไปเลยดีกว่า ไป เดี๋ยวเรามาดู จี พี เอส กัน โคตรเหนื่อยกว่าจะได้ร้อยยี่สิบ จี พี เอส ร้อยสิบสี่นะครับผมเดี๋ยวเราจะน่าจะ เช็ค ร้อยสิบสี่ จี พี เอส นะครับ รู้ไหมมันได้ร้อย มันได้ร้อยยี่หน่อยเพราะอะไร มันลงเนินด้วยกัน ถ้างั้นก็ไม่น่าจะได้นะ โอเคครับ จบไปแล้วครับเดิมๆวิ่งเท่าไหร่ แล้ววันนี้แล้วก็ปิดคลิปกันแค่นี้ดีกว่า ไว้ดูคลิปหน้าดีกว่า ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผม